สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้าสายด่วน6คู่เด่นสูตรสุดท้ายของเฮาจ้าแนวทางงวดประจำของที่1เดือน12จ้าธันวา2568จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นงวดของวันที่1เดือน12มื้อนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้า แนวทางวันที่16เดือน11สำหรับผลสรุปแนวทางของเฮาสายด่วน6คู่เด่น เด่น2ตัวจะจับให้เด่นละ3คู่ให้เด่น3กับ5วิ่งลูดจ้า สำหรับผล บน1 4 5ล่าง3 7สำหรับแนวทางของเฮานี่จับคู่พลาดไปเนาะสำหรับสายด่วน6คู่เด่น บนมา1 4 5เขาเด่นหาจะเด่นหารุดหามาบน ล่างมา3 7 3 7จับคู่พลาดไปจะ3 6มา3 7แต้มเดียวเด่น3รูด3ของเฮามาจะซ้ายวิ่งซ้ายลูดยิบจับ3ไปวิ่งไปลูดยิบจับหาไปวิ่งไปลูด มาเต็มเต็มทางบนทางล่างเลยเนาะ จับคู่พลาดไป สุด3ตัวบนคู่เดียวสุดเดียวเน้นเน้นแข็งแข็งพลาดไปแค่ต่างไปแค่โตเดียวเนาะ1 4 5ของเฮามี5มี4จ้ะ8กับ1พิษไปแต้มเดียวจ้ะเข้ามา1 4 5ของเฮามี5 8 4สำหรับสุด3ตัวบนเนาะเสียดายโอ้โห สำหรับ สูตรเดิมสูตรลักของเฮาจะชุดกันให้เด่น3เด่น3ขาม3 4ถึง3 5เป๊ะ ละสุด สายด่วน6คู่เด่นจับ3 4ไปบ่ถึง3 7เนาะ เสียดายเสียดาย สำหรับแนวทางของเฮาเขาเด่นวิ่งลูดมันจะซ้ายวิ่งซ้ายลูดไทยยิบจับไปวิ่งไปลูดนี่มาเต็มเต็มทางบนทางล่างเนาะ เด่น2ตัวงวดวันที่16นี่มาครบทุกตัวเลย3มาล่าง5มาบน สำหรับ สูตรเดิมสูตรลักของเฮาจ้ะสูตรเดิมสูตรลักนี่สรุปผลไปแล้วเนาะ หาเบิ่งย้อนหลังอีกนิดนึงจ้ะ ให้เด่น4กับ8กันเด่น3ล่าง3 7ได้ตรงๆ3 7สำหรับบนมา1 4 5 4 5นี่เขาเด่น4วิ่งรูด4สำหรับสุดเด่นวิ่งรูดของเฮาจ้ะเมื่อนี่ขามเลขพี่น้อง4 5มา4 5เสยเลย นี่แหละเลขพี่น้องแนวทางแต่ละแนวทางขามเลขพี่น้องปุ๊บมาปั๊บเลยดิ สำหรับแนวทางของเฮาสำหรับ ผลสรุปก็คือตามนี้เลยเนาะสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนี่ลงให้2สูตรเนาะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮานี่ลงให้ตั้งแต่วันที่30เดือน11เนาะสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้ะแต่ละแนวทางมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้ะมื้อนี้ก็มีหลายแนวทางอีกเนาะแนวทางออกชนกันคักจ้ะวันจันทร์ ทั้งน้อยทั้งหุ้นทั้งไทยอันนี้สำหรับแนวทางของแอดจอยด้วยจ้ะมีหุ้นมีทั้งหุ้นมีทั้งฮานอย2สูตรรัฐบาลไทย2สูตรลาวพัฒนาเข้าไปอีก2สูตรโอ้โหส่วนกันมือเดียวกันเบิดเลยเนาะลงแนวทางแทบสิบ่ทันเลยตัวเนี้ย เอาสายด่วน6คู่เด่นของเฮามื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแนวทางมื้อนี้เลขเด่นให้เด่น3กับ2วิ่งลูดจ้ะเด่นตัวเก่าตัวนี้3 3 2วิ่งลูดจะไซวิ่งไซลูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้จ้า จับให้เด่นละ3คู่ งวดก่อนมา3 7คำนวณตามสูตรที่ได้เนาะเด่นซ้ายรูด3จับคู่3 4 3 5 3 6สำหรับเด่น2รูด2 3 2 4 2 5 3ตัวบนจ้า สุดเดียวเน้นๆแข็งๆรอบที่แล้ว ผิดไปแค่ตัวเดียวเนาะ3 5 8จ้า สำหรับตัวเน้นของเฮาจะเน้นเด่นละ1คู่เด่น2.2ตัวประกบคู่เน้น2 5สำหรับเด่น3นี่เน้น3 5 3ตัวบนชุดเดียว ถ้ามักถ้าชอบกันระวังไว้ด้วยล่ะค่ะเนาะ36ถ้ามักถ้าชอบกับพัวไว้บ่เสียหายก็36ก็อาจสิเป็น39เนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจ้ะก่อนสินำไปเป็นแนวทางเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งจ้ะสำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้แต่ละแนวทางทุกๆแนวทางเนาะมีโตมักโตชอบคอยตามเนาะจ้ะบ่มีโตมักอะ สามารถปล่อยผ่านได้จะเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจะลงให้2สูตรเนาะ หรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจ้ะอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจะมีโตมักโตชอบอย่าลืมไปกับทุกครั้งจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้าคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยละกันเนาะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้จ้าสวัสดีจ้า